สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมบ่าวเชนครับ คาบเดียวไปเลยครับพี่น้อง <laughs> ควบสอง ทั้งเช้าทั้งเที่ยงแหละครับพี่น้อง มากับบรรยากาศมื้อนี้ก็อากาศฮ้อนๆ เอาๆ แหน่จักหน่อยครับพี่น้อง อยู่กลางท่งกลางท่าครับ มากับเมนูกะตำหมูยอครับพี่น้อง ใส่ไอ้ถั่วฝักยาวนำเนี่ยครับ ใส่ถั่วนำ แล้วก็เมนูเด็ดครับพี่น้อง ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงครับ ก้อยแบบก้อยกะปอมนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ผักกะมีผักกาดดอกครับ ผักกาดขาว มะระขี้นกนะครับ มะระหยังบุนี่ชื่อมัน <laughs> ต้นหอมครับ มามาครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ขนมจีนก็มี จักสิกินหยังแหน่ครับ หลายแนวครับ แซ่บๆ นำบ่าวเชน กองข้าวก็ตั้งอยู่ทางหน้าพี้ครับพี่น้อง โซ้ยนำบ่าวเชนคือเก่าครับ เนี่ยครับ ก้อยปลาดุกครับ ใส่บักม่วง เห็นบ่น้อกล้องเนาะ กินอยู่ใต้ต้นเปือยคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าหันออกอีกทางหนึ่งครับ หันไปทางกลางท่ง <laughs> อื้อหือ นี่ครับ ตำหมูยอ ซดยากเลยล่ะ อื้อหือ แซ่บนัวครับ ฝูงบินต่ำ <laughs> แต่มันตัวใหญ่ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ตำใส่บักกอกนำครับ โอ้ หล่นซ้ำ <laughs> ในบักกอก ฟังเสียงนกไปนำครับพี่น้อง ย่างดีๆครับพี่น้อง แล้วเอามาฟัก ตำใส่บักม่วงบัด ก้อยใส่กันกับบักม่วง เผ็ดล่ะครับ หั่นลูกโดดใส่นำ โอ้ คืออวบดีแท้ อันใหญ่ครับ <laughs> ก้านใหญ่ อื้อหือ เผ็ดครับพี่น้อง โอ้ ลมเย็นส่วยๆ บัด ไคแน่บัด <laughs> ไปไปอย่ามากวน <laughs> ฝูงบินต่ำครับ โอ้ แห้งเผ็ดแห้งกินมัน เผ็ดน้ำมันนี่ครับขนาดบ่ได้เอามากัด เผ็ดครับพี่น้อง คุยเอาคำใหญ่ๆโลด อื้อหือ มาฮ้องอยู่ไกลแท้บาด ทั้งกินทั้งไห้ครับ สุดยอด เอา พอดีอิ่มครับพี่น้อง เผ็ดคัก ก็ฝากไว้คือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตำหมูยอใส่ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง เผ็ดขนาด แล้วก็ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงครับพี่น้อง ส้มๆ เปรี้ยวๆ โอ้ จวดจ้าดอีหลีครับมื้อนี้ <sighs> อากาศก็ฮ้อน อยู่กลางท่งกลางท่าครับพี่น้อง นี่ละ เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ตอนน้องครับ พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์บ่าวเชนครับ กดติดตามไว้ครับ มักบ่มักกะไลค์ครับ ถืกใจกะแชร์บ่าวเชนนะเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงอกแฮงใจกันครับพี่น้อง สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่ง ทั้งกินทั้งไห้อีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้เผ็ด เอาไปส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ขอให้ทุกท่านครับ เจริญรุ่งเรืองครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ